วิธีซ่อนสถานะความสัมพันธ์ใน Facebook มาดูขั้นตอนกันเลยครับ เวลาที่เพื่อนๆนะครับได้ตั้งสถานะความสัมพันธ์ไว้เนาะและอยากจะซ่อนสถานะความสัมพันธ์จากหน้าโปรไฟล์ Facebook ให้ทำตามนี้นะครับ ขั้นแรกนะครับให้เข้าไปที่แอป Facebook เข้ามาแล้วนะครับ กดขีด3ขีดทางด้านขวาบน ต่อไปนะครับให้กดตรงชื่อ Facebook ของเราตรงนี้ มันจะเข้ามายังหน้าโปรไฟล์ Facebook เนาะเมื่อเข้ามาแล้วนะครับ เราจะสังเกตได้ว่าตอนนี้สถานะความสัมพันธ์นะครับ จะอยู่บนหน้าโปรไฟล์ Facebook ถ้าเราอยากจะซ่อนนะครับ ให้มากดแก้ไขโปรไฟล์ กดเข้ามาแล้วนะครับ ให้เลื่อนหน้าจอลงมา จนเจอรายละเอียด เมื่อเจอแล้วนะครับ ให้เรากดแก้ไขในส่วนของรายละเอียด หน้าต่อไปให้เลื่อนหน้าจอลงมา เลื่อนลงมาจนเจอในส่วนของสถานะความสัมพันธ์ เมื่อเจอในส่วนนี้แล้ว ให้เรามากดติ๊กถูกในส่วนของสถานะความสัมพันธ์ออก เมื่อเรากดติ๊กถูกและกดบันทึกในหน้านี้ มันจะเป็นการซ่อนสถานะความสัมพันธ์ออกจากหน้าโปรไฟล์ Facebook เราเนาะ แต่สถานะความสัมพันธ์นะครับยังคงปรากฏอยู่ในข้อมูลบัญชี Facebook ของเรานะครับ และถ้าเพื่อนๆนะครับอยากจะซ่อนทั้งบนหน้าโปรไฟล์ และอยากจะซ่อนทั้งข้อมูลใน Facebook ไม่ให้คนอื่นเห็นว่าเรามีสถานะความสัมพันธ์เป็นอะไรเนาะ ให้มากดตรงรูปดินสอในส่วนของสถานะความสัมพันธ์ กดเข้ามาแล้วนะครับ ให้มาปรับการมองเห็นด้านหลังสถานะความสัมพันธ์ตรงนี้นะครับ ให้กดเข้าไป จากนั้นนะครับให้ปรับเป็นเฉพาะฉัน และกดบันทึก จากนั้นนะครับในหน้านี้ให้กดบันทึกอีกหนึ่งที่ โอเคครับ การตั้งค่าเพียงเท่านี้นะครับ มันจะเป็นวิธีการซ่อนสถานะความสัมพันธ์ใน Facebook ถ้าเพื่อนๆนะครับไม่ต้องการให้คนอื่นเห็นสถานะความสัมพันธ์ และก็ไม่อยากจะลบข้อมูลของสถานะความสัมพันธ์ก็สามารถใช้วิธีนี้ไปทำกันได้เลยนะครับในเราลองมาดูตัวอย่างเนาะว่าถ้าปรับตามนี้มันจะแสดงผลเปลี่ยนไปแบบไหน ในหน้าแก้ไขโปรไฟล์นะครับ ให้เรากดย้อนกลับ เมื่อเราอยู่บนหน้าโปรไฟล์ Facebook ของเรานะครับ สถานะความสัมพันธ์จากที่เคยปรากฏตรงนี้นะครับ ก็จะหายไปแล้วแบบนี้นะครับเพื่อนๆลองไปทำกันดูได้เนาะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ ถ้ามีข้อมูลใหม่จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆนะครับได้ใช้งานวิธีล่าสุดกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ